หน้าที่ผู้หญิงไม่ใช่การทำงาน ถ้าสามีตัวเองทำงานเก่งมีตังค์แล้วหลีกเลี่ยงการทำงานแล้วก็พยายามเติมเต็มสามีดีกว่า ผู้ชายที่เขาต้องการมีมือที่สามส่วนหนึ่งคือเขาเอาไว้เติมเต็มเหมือนชาร์จแบตเหมือนเขาไม่สามารถได้รับการเติมเต็มความรู้สึกบางชนิดกับเมียคนแรกนะเมียคนแรกอาจจะ toxic นะไม่ดูแลตัวเองนะทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นทำแต่งานดูแลแต่ลูกไม่สนใจนะแล้วก็เขาก็ต้องการพลังงานบางอย่างนะแบบความกระชุ่มกระชวยในวัยหนุ่มหรืออะไรก็ตามเขาก็เลยมีภรรยาคนที่สองซึ่งเขาก็ไม่ได้หมายนะเอาจริงๆนะหน้าที่ผู้หญิงไม่ใช่การทำงานถ้าสามีตัวเองทำงานเก่งมีตังค์แล้วหลีกเลี่ยงการทำงานแล้วก็พยายามเติมเต็มสามีดีกว่าถ้าเติมเต็มดีๆสามีก็จะหาอะไรมาให้นะบางทีเราไปติดกับดักหนึ่งคือคือสามีเรามีอันจะกินแล้วแต่เราพยายามมีความกลัวโดยการที่แบบทำงานเพื่อให้ตัวเองมีความมั่นคงหรืออะไรก็ตามแล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ได้ไปเติมเต็มสามีเต็มที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสามีไปมีคนอื่นเพิ่มเพื่อมาหาเติมเต็มและเราก็โกรธที่สามีไปเลี้ยงผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ทำอะไรเลยซึ่งจริงๆแล้วหน้าที่ผู้หญิงคือการเติมเต็มความรู้สึกผู้ชายให้กระชุ่มกระชวยเสมอถ้าเป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าแบบอยู่ในครอบครัวที่ผู้ชายหาเงินไม่เก่งนะเลี้ยงไม่พอก็อาจจะต้องทำงานนะครับ